สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูซุปไก่ง่ายๆค่ะ ทานในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะดีมใช้เป็นแครอทนะคะ หอมใหญ่มะเขือเทศ ขึ้นช่ายนะคะ ใช้ทั้งใบแล้วก็ต้นค่ะ มีพริกขี้หนูสวนด้วยนะคะ เพิ่มความแซ่บขึ้นไปอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหั่นผักนะคะ เริ่มด้วยจากแครอทเลยค่ะ หั่นตามขนาดที่เพื่อนๆชอบกันได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่ปีกไก่บนลงไปค่ะ ตามด้วยแครอท มะเขือเทศ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือต้นของขึ้นช่ายนะคะ เพราะจะทำให้น้ำซุปของเรานี่หอมแล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะคะ เป็นเวลา สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็หมั่นช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ เพราะจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ย ไม่ขุ่นนะคะ แล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้น พอครบเวลาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย โรยด้วยใบขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูค่ะ แค่นี้นะคะ ซุปของเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะรับประทานได้แล้วค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะ